ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ คุณอัจฉริยะลั่น เห็นลุงพลครั้งแรกรู้เลยว่าเป็นคนร้าย จากรายการโหนกระแสที่มีการสัมภาษณ์คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์กรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจออกหมายจับลุงพล หรือชัยพลวิภา คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ จากชาวบ้านธรรมดากลายเป็นคนดัง และกำลังกลับไปสู่ผู้ต้องหา ซึ่งบางช่วงบางตอนของการสัมภาษณ์คุณหนุ่มกรรชัยได้ถามว่าเรื่องซีรีส์บ้านกกอกเป็นยังไง คุณอัจฉริยะก็ตอบว่า เราใช้ยุทธการฟ้าสาง เด็ดปีกวังพญานาค เรื่องนี้จริงๆแล้ว เป้าหมายเราต้องทำกันตั้งแต่เดือนที่ผมบอกคือกุมภาพันธ์ ทำไว้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ คำถามถัดมาจะบอกว่าเขาจะจับลุงพลตั้งแต่ก่อนปีใหม่เหรอ และทำไมไม่จับ คุณอัจฉริยะก็ตอบว่ามันจับไม่ได้ เขากำลังตรวจเส้นผมอยู่ เส้นผม3เส้น คำถามถัดมา มันมีอะไรที่กล่าวหาเขาได้ว่าเขาเป็นคนทำ คุณอัจฉริยะก็ตอบว่า เปิดคลิปแรกเลย วันที่เจอศพ เป็นคลิปที่เรามองครั้งแรก เราน่ะ รู้เลยว่าคนนี้คือผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัยเพราะร้องไห้อย่างกับควายถูกเชือด แต่ไม่มีน้ำตาสักแอะ แล้วรู้ได้ไงว่าเด็กอดข้าว แล้วรู้ได้ไงว่าเด็กขึ้นเขา ประเด็นสำคัญตรงจุดที่เขาบอกว่าหลานไปอยู่ข้างบน มีคนเอาไปปล่อยให้อดข้าวตาย บอกว่าให้ดักเลย ผู้ร้ายน่าจะไหวตัวทัน บอกว่ามีคนลักพามา มีคนหายจากหมู่บ้านคนหนึ่ง เป็นชายอายุ30 กว่าๆ เขาคาดว่าเขาน่าจะหมดอาหารให้กินแล้ว ทำให้หลานเขาตาย เขาร้องไห้ ไม่มีน้ำตา แล้วยังไง คุณอัจฉริยะก็ตอบว่า ร้องไห้เหมือนควายถูกเชือด แต่ไม่มีน้ำตา สิ่งที่เราสงสัย ส่งคนไปฝังตัวเป็นยูทูบเบอร์ หลังจากดูคลิปนี้ เรามั่นใจว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยมากที่สุด เพราะน้องชมพู่ไม่มีใครรู้จักมาก่อน แล้วเป็นเด็กที่หมู่บ้านนี้ไม่มีใครรู้จัก แล้วไม่มีใครรู้จักภูเหล็กไฟ ในประเทศไทยน่ะ ถ้าไม่ใช่คนในหมู่บ้านกกอกเขาไม่รู้จัก และชมพู่มีนิสัยแปลกอย่างหนึ่ง ถ้าไม่ใช่คนสนิทจริง จะไม่ให้อุ้มเลย ภาพคลิปวิดีโอเมื่อกี้ เราเห็นตั้งแต่วันแรกที่ช่อง3เอามาออก เราก็จับตามองอยู่แล้ว และคิดว่ามันน่าจะผิดปกติ เริ่มทำการสืบสวน สอบสวนทางลับ โดยส่งสายลับเข้าไป ร่วมกับทางทีมตำรวจ ก็ดูมาโดยตลอด มันมีเรื่องที่เขาอ้างว่ามีคนโทรไปบอกเขาว่าหลานหายทั้งที่บ้านมีโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียว แล้วบอกโทรศัพท์ไปหาเขา และโทรศัพท์มี2ซิม โทรศัพท์อยู่ที่เมียแล้ว และเขาเอามือถือไหนมารับ คำพูดคำหนึ่งของลุงพล ที่บอกว่าเอาหลานไปอดอาหารตายอยู่ข้างบน แต่ไปดูคลิปนี้ วันที่ผมได้สัมภาษณ์ลุงพล คนแรก ครั้งแรก ที่เขาได้ออกทีวี และภาพบรรยากาศสัมภาษณ์ลุงพลในวันที่ 18 พฤษภาคม 63 ผ่านไปไม่กี่วัน น้องหายวันที่ 11 พฤษภาคม เจอศพน้อง วันที่ 14 วันที่ 18 ลุงพล พาน้องมาชันสูตรครั้งที่ 2 ที่กรุงเทพ วันนั้นผลออกมาว่ามีร่องรอย แผลที่อวัยวะเพศ ลุงพลถึงกับร้องไห้กลั้นน้ำตาไม่อยู่ ผมก็ตกใจว่า การที่แจ้งไปแบบนั้นไม่ดีอยู่แล้ว ผมก็ถามว่าลุงพลร้องไห้ทำไม เขาบอกว่าเขาร้องไห้ดีใจ เขาปิติ เพราะเขามั่นใจว่าน้องถูกข่มขืน เพราะเขาบอกว่าอวัยวะเพศช้ำมาก อยากให้สังเกตอย่างหนึ่งว่าเขาพูดไม่เหมือนกัน ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ฝากความลับขั้นสูงให้ทนายสิทธา เผยความลับเส้นขนน็อกลุงพล อาจารย์ออสแจงยิบ เทคโนโลยีขั้นสูงไม่มโนฝากถึงทนายสิทธาไปศึกษา กรณีนายชัยพลวิภาหรือลุงพล อายุ 44 ปีถูกออกหมายจับ 3 ข้อหา ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กหญิงวัย 3 ขวบเมื่อ 11 พฤษภาคม 63 บนเขาภูเหล็กไฟ หลังจากนั้นทนายตั้มได้พาลุงพลเข้ามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และถูกควบคุมตัวไปลงบันทึกประจำวันที่สน.ปทุมวัน ก่อนจะส่งตัวให้กับพนักงานสอบสวนสภ.กกตูม ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น โดยหลักฐานสำคัญที่เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้จับกุมผู้ต้องหา คือเส้นผมของน้องชมพู่ที่ติดไปกับลุงพล และตกอยู่ในรถกระบะ เป็นเส้นผมกลุ่มเดียวกับ 36 เส้นที่ถูกตัดและสับด้วยมือ ซึ่งไปพบบริเวณร่างน้องชมพู่ รวมทั้ง DNA ที่พบในขน 3 เส้นครั้งแรก ผ่านการตรวจ DNA แบบไมโทคอนเดรีย พบว่าเชื่อมโยงกับเพศหญิง ระบุได้ว่าเป็นของญาติสายเลือดเดียวกันฝั่งแม่ อาจเป็นของน้องชมพู่ แม่ พี่สาว ป้า น้า ยาย และเมื่อตรวจละเอียดวิธีพิเศษ อนุภาคแสงซินโคตรอน โดยเครื่องมือพิเศษมีเพียง2เครื่องในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้แก่ไทยและสิงคโปร์ พบความเข้ากันได้มากที่สุดกับป้าแตน ที่เชื่อมโยงไปถึงลุงพล ล่าสุด รองศาสตราจารย์ดร.วีรชัย พุทธวงศ์หรืออาจารย์ออสอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์ และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อธิบายถึงแสงซินโคตรอน ให้ฟังว่าขณะนี้คดีของน้องชมพู่ต้องพึ่งพาหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะเส้นขน3เส้น และเส้นผมอีก36เส้น ซึ่งต้องใช้ เทคนิคเอ็กซเรย์ด้วยกล้องอิเล็กตรอนแบบส่องกราด ในการตรวจสอบว่าเป็นเส้นผมของใครและเข้ากับใครที่เป็นผู้ต้องสงสัย แต่ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ต้องการหลักฐานที่ละเอียดกว่านี้จึงต้องพึ่งพาแสงซินโคตรอน ซึ่งในประเทศไทยมีอยู่1เครื่องที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา โดยแสงซินโคตรอนจะช่วยเอ็กซเรย์ภาพตัดขวางของพื้นผิวของวัตถุ ในที่นี้คือเส้นผมซึ่งหากภาพเอ็กซเรย์เส้นขน3เส้น เหมือนหรือเข้ากับบุคคลใดแปลว่าบุคคลนั้นคือคนร้ายหรือบุคคลใกล้ชิดคนร้ายดังนั้น จึงขอฝากประเด็นนี้ให้ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มลองแก้ดู ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่โป๊ะแตกกลางรายการ ย้อนคลิปลุงพลโป๊ะแตกกลางรายการอ้างพูดความจริงไม่ต้องพูดเหมือนกันทุกวัน คุณหนุ่มกรรชัยเคยได้ออกมาเล่าความลับบ้านกกอกทำไมคนเริ่มสงสัยลุงพล ก่อนหน้านี้ได้เตือนลุงพลแล้วว่าจะต้องให้ข้อมูลให้ตรงกันซึ่งลุงพลก็ต้องพูดให้ชัด และที่เคยถามลุงพลลุงบอกว่าคนเราพูดความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติออกหมายจับลุงพลหรือนายชัยพลวิภาฐานความผิด3ข้อหาพรากผู้เยาว์ทอดทิ้งเด็กเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งตำรวจได้ฟัน3ข้อหาหนักได้แก่ 1. พรากเด็กอายุไม่เกิน15ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร 2. ทอดทิ้งเด็ก อายุไม่เกิน9ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย 3. กระทำการใดๆแก่ศพ หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปหากย้อนกลับไปคุณหนุ่มกรรชัยเคยได้ออกมาเล่าความลับบ้านกกอกทำไมคนเริ่มสงสัยลุงพลก่อนหน้านี้ได้เตือนลุงพลแล้วว่าจะต้องให้ข้อมูลให้ตรงกันซึ่งลุงพลก็ต้องพูดให้ชัดและที่เคยถามลุงพลลุงบอกว่าคนเราพูดความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งซึ่งตนนั้นก็ยังบอกว่าพูดแบบนี้ก็บรรลัยสิ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ตนยืนยันว่าไม่ได้กล่าวหาแต่อย่างใดซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยก็บอกว่าลุงพลถามกี่ครั้งก็ให้การไม่ตรงกันสักครั้ง คุณหนุ่มกรรชัย ก็ได้ออกมาย้อนคลิปเหตุการณ์หลายเดือนที่ผ่านมาขณะที่เคยสัมภาษณ์กับลุงพล ถึงสาเหตุที่ตอบคำถามไม่เหมือนเดิม โดยคุณหนุ่มกรรชัยนั้นถามลุงพลว่า ลุงให้ปากคำกับตำรวจกับที่พูดออกสื่อพูดเหมือนกันไหมเพราะมีคนเขาบอกว่า ทำไมพูดกับตำรวจอย่างหนึ่งพูดกับสื่ออีกอย่างหนึ่งทำไมพูดไม่เหมือนกันโดยลุงพลนั้นตอบว่า ผมเชื่อว่าถ้าพูดความจริงวันวันหนึ่งแต่ละวันไม่มีใครพูดคำเดิมหรอกครับ คุณหนุ่มกรรชัยก็ตอบว่าอุ๊ย แล้วลุงพลก็ตอบอีกว่า มันจะพูดไปเรื่อยๆ ไม่มีใครไปเจาะจงว่าวันนี้กูพูดอะไรบ้างวันนี้ฉันพูดอะไรบ้าง มันทำเหมือนมีพิรุธว่าวันนี้ฉันพูดอะไรไป และฉันต้องพูดคำเดิมแต่สำหรับผมไม่พูดคำเดิม คุณหนุ่มกรรชัยก็ตอบไปอีกว่าทำไมอ่ะ ลุงพลก็ตอบมาว่า ถามตรงตอบตรงครับ คุณหนุ่มกรรชัยก็พูดอีกว่า พูดไม่เหมือนกันระหว่างสอบปากคำ กับให้สัมภาษณ์สื่อขอโทษนะครับเดี๋ยวก็บรรลัยนะ